ผัดหมี่เส้นจันทร์ของเราจ้ะ อร่อยอร่อยจ้ะ ง่ายแต่อร่อย สวัสดีจ้าวันนี้สิพามาผัดหมี่แล้วจ้ะ ผัดแบบง่ายๆ เรียบง่ายแต่ว่า อร่อยจ้า ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวเข้าไปก่อน ช่วงนี้ใหญ่ไฟแห้งด้วยจ้ะ เราก็จะใส่ แฮมลงไปผัดน้ำด้วยจ้ะ ผัดแบบง่ายๆสไตล์เราเองนี่แหละจ้ะ โอเค แล้วเราก็เปิดไฟ ผัด เส้นเล็ก เส้นจันทร์ ความหอมก็ได้ที่ระเด้อจ้ะ เราก็จะมา ปรุงรสไปก่อน ปิดไฟ ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำปลานิดหน่อยจ้ะ อันนี้จะเป็นซอสเชอรี่มาด้า ของเราเองจ้ะ ใส่หลายเลยจ้ะเผ็ด โอเค ประมาณนี้จ้ะ ประมาณนี้ น้ำตาลอ้าวนึกว่าปิดไฟเนาะ ต้องมาเถอะ3 ช้อน เอาหวานหวาน หวานเหมือนเดิม เพิ่มเติมด้วย อายิโนโมโตะ โคเล เราก็จะเติมน้ำลงไปหน่อยก็จะ เพื่อให้ว่าเส้น จันทร์เขามันนิ่มนะจ๊ะ เส้นจันทร์นี่จะไม่เละ โอเค เราก็จะใช้ประมาณนี้จ้ะ ประมาณนี้ ก็พอ อยากเติมน้ำลงไปจักหน่อยจ้ะ รับรองไม่เละหรอก เพราะว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวนะ เส้นจันทร์นี่เขามีความเหนียวนุ่ม เราก็จะผัดให้เจ้าว่ามันเข้ากันนะเด้อจ้ะ รสชาติได้ละ แต่อยากสิเผ็ดจักหน่อย บ่ใส่พริกไทยแล้ว จะไม่ใส่พริกไทย ตอนแรกว่าสิผัดบ่เบิดดอกจ้ะ ห่อหนึ่งเลย เหลือไว้กะได้เอาทิ้ง แล้วตอนนี้เราก็จะเอาถั่วงอกลง ให้ถั่วงอกมันสลบจักหน่อยจ้ะ จั่งสิเอาขึ้น วันนี้วันอาทิตย์ ง่ายๆ จ้ะ ว่าสิตำส้มก็ขี้คร้านจ้ะ เมื่อย ถ้าแต่เขาเอาปลาไปหาเห็ดหลาย กับข้าวก็เลยขี้คร้านเฮ็ด โอเคจ้ะ เราก็จะเอาประมาณนี้แหละ แล้วไปจัดใส่จานจ้ะ โอเคนะจ้า ผัดหมี่เส้นจันทร์ จานยักษ์ของเราก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยจ้ะ ไม่ซับซ้อนและบ่ยุ่งยาก รับรองอร่อยจริงจ้ะ อร่อยแบบง่ายๆ สไตล์เฮาเองเลยจ้ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า ว้าย ข่อยเมื่อย